โอ้ย สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มื้อนี้พ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพามากินนี่จ้ะ เห็ดเข็มทองราดซอสพริกเกาหลีจ้ะพี่น้องจ้า สีแดงๆ แบบเป็นตาเผ็ดแฮงจ้ะพี่น้องจ้า พร้อมด้วยนี่จ้ะ น้ำจิ้มสุกี้ <laughs> เอาแต่สิเฮ็ดไปจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> มาพร้อมด้วยนี่จ้ะ ข้าวกล้องหอมมะลิอำนาจเจริญเด้นี่จ้ะพี่น้องจ้า หุงแล้วใหม่ๆ เลยจ้ะนี่ นี่ ผู้ใดสนใจสั่งตามนี้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า หรือว่าสิทักมาหาสาวปลาก็ได้จ้ะ กินกับหยังก็ได้จ้ะ กินกับหยังก็แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า พร้อมลุยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ก่อนสิไปกินกันจ้ะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ลุยจวดๆ กันเลยจ้า อุ้ย พี่น้องเบิ่ง เลื่อนขึ้นมาก่อน มันก็จังสิหลุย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  <laughs> จ้าพี่น้อง แดงๆ เผ็ดๆ เนี่ย ซิมๆ ก่อน เผ็ดแหน่จักหน่อยอยู่เด้อจ้ะ บ่น้อยละ หลายเติบ กินข้าวฮองท้องกันจ้ะพี่น้องจ้ะ บุ้ย กระแดะ สิใส่ตะเกียบจ้ะ บ่ได้ บ่ได้จ้ะพี่น้อง บ่คือดอก เป็นลูกไผ่เกาหลีบ่ได้ดอก ใส่ตะเกียบกินข้าวบ่เป็น กินได้หรอกก็แซ่บจ้ะ เอา ใส่โชยุก่อน คนหน่อยๆ ย่านแสบท้องจ้ะพี่น้อง หอม หอมกรุบกรุบ กินกับโชยุก็อร่อยจ้ะ หวานประมาณ ไม่ใช่เยอะหรอ ไม่จ้ะ ลุยกันเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย ไม่อยากใส่มือแท้เด้พี่น้อง บ่ถนัด ว้าว หอมพี่น้อง โรยงา เบิ่งสาวปลาขอลองครับ เผ็ดปรุงกัน เลอะเทอะเลยจ้ะมัน มีแต่คำใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้อง ฟ้ามืดๆ มาอีกแล้วพี่น้อง ว่าแต่สิถ่ายคลิปนี่มันฝนตกอะ ใส่ตะเกียบบ่ถนัดจ้ะ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง เบิ่งปากคือจั่งยามเด็กน้อยกินน้ำแดงนี่เนาะจ้ะพี่น้อง ข้าวกล้องหอมมะลิอำนาจเจริญจ้ะพี่น้อง ใส่นี่จ้ะ โอ้ย <laughs> พี่น้อง กินคือเก่า เสียดาย ตกใส่โต๊ะ <laughs> ยังไงเราขวมบับอะ <laughs> เสียดายเนาะพี่น้อง หอมจังเลย โอ้ย เผ็ดจังไหนพี่น้อง สุดท้าย บ่ ไปเบิด รีบทางมางามๆ <laughs> เอาล่ะเนาะจ้ะพี่น้อง อิ่ม แซ่บจ้ะพี่น้อง แต่เผ็ดหลาย เอาล่ะเนาะจ้ะพี่น้อง ใผอยากได้ข้าวสั่งมา เบอร์ตามนี้เลยจ้ะ หรือว่าทักหาสาวปลาก็ได้จ้ะ บ่แพง สาวปลาว่าราคามันถูกอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ พอกินจ้ะ แล้วก็ข้าวหอมจ้ะพี่น้องจ้ะ รับประกันความหอมความแซ่บจ้ะพี่น้อง โอ้ย เอาละเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อนจ้ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า กราบสวัสดีจ้า